เนื้อเรื่องหน้าปกของวันพีซดีกว่าเนื้อเรื่องเสริมส่วนใหญ่อย่างเห็นได้ชัดนะครับ หลังจากที่คาริบูพ่ายแพ้ให้กับพีคอม เขาก็เริ่มลักพาตัวนางเงือกอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็พ่ายแพ้อย่างรวดเร็วให้กับจินเบย์และก็ถูกทิ้งไว้ในความดูแลของฐานทัพเรือ G5 ต่อมาน้องชายของคาริบูก็โจมตีฐานทัพ เมื่อได้โอกาสหนีคาริบูก็หนีไปได้ แต่ทหารเรือจับคนอื่นๆได้ เรือของเขาถูกพายุทำลาย คาริบูหมดสติแล้วก็ตื่นขึ้นมาในบ้านของหญิงชรา แม้ว่าเธอจะดูแลเขาอย่างดี แต่คาริบูพยายามที่จะปล้นเธอ แต่เธอก็ยังให้ทั้งอาหารและเสื้อผ้าให้กับเขาอย่างมีความสุข ในไม่ช้าทหารบางคนก็เข้าใจผิดว่าคาริบูเนี่ยเป็นนักปฏิวัติชื่อดัง แต่ต่อมาถูกเปิดเผยนะครับว่าเป็นหลานชายของหญิงชรานั่นเอง ทันใดนั้นสกอตสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรก็มาโจมตีเมือง ในขณะที่หญิงชราพยายามหยุดเขา คาริบูก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด และบังเอิญไปเจอกับน้องชายของเขากับคนอื่นๆที่หนีรอดมาได้นะครับ โดยน้องชายของเขาก็ให้อภัยเขา โดยที่เขาสำนึกผิดในการกระทำของตัวเอง ต่อมาคาริบูก็เลยตัดสินใจปลอมเป็นคาโบโลและสามารถใช้พลังผลไม้ปีศาจของเขาปราบสกอตได้ ในท้ายที่สุดนะครับมีการเปิดเผยว่าหญิงชราคนนั้นเนี่ยรู้มาตลอดว่าคาริบูไม่ใช่หลานชายของเธอ ซึ่งหลานชายของเธอเนี่ยตายไปตั้งนานแล้ว แต่เธอก็ยังมีจิตเมตตาปฏิบัติกับคาริบูอย่างหลานแท้ๆ